สวัสดีครับ ช่วงนี้ก็ใกล้ที่จะเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ ซึ่งหน้าหนาวในประเทศไทยเนี่ยนอกจากอุณหภูมิจะต่ำลงแล้ว ยังมีปัญหาเรื่องของคุณภาพอากาศ ซึ่งจะเป็นช่วงที่แย่ที่สุดของปีนะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้ผมก็จะมาทำ Solar weather station หรือว่าสถานีตรวจวัดสภาพอากาศพลังงานแสงอาทิตย์ จุดเด่นสำคัญเลยก็คือกันน้ำกันฝน และสามารถใช้งานร่วมกับระบบ Home Assistant ได้ครับ ก่อนอื่นก็เดี๋ยวมาคุยกันก่อนนะครับ ว่าทำไมผมจะต้องทำสถานีตรวจวัดสภาพอากาศขึ้นมาด้วยตัวเองนะครับ ก็ประเทศไทยในช่วงปลายปีถึงต้นปีเนี่ยก็จะรู้นะครับว่าทุกๆปีเนี่ยก็จะเจอปัญหาฝุ่น PM 2.5 นะครับ ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็ในกรุงเทพเนี่ยเรียกได้ว่าเป็น1ใน 10 เมืองที่มีอากาศแย่ที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วทีนี้พอเราจะออกไปข้างนอกทีไรเนี่ยเราก็อาจจะต้องวัดฝุ่น PM 2.5 กันก่อนใช่ไหมครับ อย่างที่คนเขานิยมใช้กันมากๆเลยก็คือจะเป็นเครื่องวัด PM 2.5 ของ Xiaomi นะครับ ซึ่งเวลาจะใช้เนี่ยเราก็จะต้องเปิดเครื่องแล้วก็เดินออกไปข้างนอกไปวัดฝุ่น PM 2.5 นะครับ แล้วก็อ่านค่าเอา ซึ่งมันก็ใช้ได้นะครับ อ่านค่าก็คือค่อนข้างจะเที่ยงตรง แต่ว่ามันก็อาจจะไม่สะดวกนะครับ ถ้าอยากจะรู้ค่าเมื่อไหร่เนี่ยก็จะต้องออกไปวัดนะครับ แล้วก็ดูค่าเอา หรือว่าก็มีอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นของ AirVisual Pro ซึ่งตัวเนี้ยมันก็จะมีหน้าจอนะครับ แล้วเราก็สามารถดูพวกค่าจากข้างในบ้านหรือนอกบ้านได้เลย แต่ว่าตัวนี้มันราคาค่อนข้างที่จะสูงครับ ก็เลยอาจจะไม่ค่อยเป็นที่นิยมสักเท่าไหร่ ก็ในปี 2019 ผมกับเพื่อนก็ได้ทำโปรเจกต์ปริญญาตรีตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Kelas ซึ่ง Kelas เนี่ยก็จะเป็นระบบมอนิเตอร์สภาพอากาศแบบครบวงจรเลยนะครับ แล้วตัวโปรเจกต์ก็จะมีตัว node นะครับที่ชื่อว่า Kelas Node ทำหน้าที่วัดคุณภาพอากาศนะครับ ก็จะมีอุณหภูมิความชื้นแล้วก็ PM 2.5 นะครับ ส่วนข้างในของ node เนี่ยตอนนั้นน่ะเราก็ใช้เป็น TTGO ESP32 LoRa นะครับ คุยกับ gateway ผ่านคลื่น LoRa แล้วก็จะมีตัวแบตเตอรี่นะครับ 2,500 มิลลิแอมป์เซ็นเซอร์วัดฝุ่น แล้วก็เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิความชื้น ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะอยู่ในกล่องปิดนะครับกันน้ำ หลังจากจบโปรเจกต์นั้นเรียบร้อยเนี่ย ผมก็เอาตัว Kelas เนี่ยมาตั้งที่บ้านนะครับ ซึ่งจากที่ผมเอามาตั้งใช้งานที่บ้าน 2 ปีเนี่ยมันก็ใช้งานได้ดีนะครับ แต่ว่าพอใช้งานไปเรื่อยๆเนี่ยปัญหามันก็มาครับ ปัญหาอย่างแรกเลยก็คือแบตเตอรี่เนี่ยมันไม่พอในช่วงหน้าฝนนะครับ ซึ่งเกิดมาได้จาก 2 สาเหตุด้วยกันนะครับ อย่างแรกเลยก็คือบอร์ดตัว TTGO ESP32 LoRa เนี่ยมันไม่ได้ออกแบบมาให้ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวงจรที่เขาออกแบบมาเนี่ยมันไม่ได้ประหยัดพลังงานขนาดนั้นนะครับ มันก็เลยใช้แบตเตอรี่ค่อนข้างจะมาก แล้วก็ที่ชาร์จแบตเนี่ยมันไม่ได้ออกแบบมาสำหรับงาน solar cell นะครับทำให้มันไม่สามารถชาร์จได้อย่างมีประสิทธิภาพเพียงพอ ถัดมาพอใช้ไปเนี่ยมันก็เริ่มมีการเสื่อมสภาพนะครับ เช่นแบตเริ่มเสื่อม แล้วก็ด้านล่างเนี่ยมันมีช่องให้อากาศเข้าใช่ไหมครับ นั่นหมายความว่าความชื้นเนี่ยมันก็สามารถเข้ามาทำลายตัวบอร์ดได้เช่นกันนะครับ ก็ทำให้ตัวบอร์ดเนี่ยเกิดสนิมแล้วก็เกิดพวกออกซิเดชันขึ้นนะครับ ผมก็เลยมานั่งออกแบบเวอร์ชั่นใหม่นะครับ ว่าจะทำยังไงให้มันทนทานแล้วก็ใช้งานได้ดีกว่าเวอร์ชั่นเก่านะครับ ผมก็ได้ requirement ตามนี้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือสามารถวัดอุณหภูมิความชื้นได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือสามารถวัดฝุ่น PM 2.5 ได้ แล้วก็ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ 100% นะครับ จะไม่มีการต่อไฟชาร์จไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญของเวอร์ชันนี้ก็คือผมต้องการให้มันทำงานได้ต่อเนื่องอย่างน้อย 10 วันนะครับ ในกรณีที่แดดไม่ออก หรือว่าช่วงนั้นฝนตกติดต่อกันเป็นอาทิตย์เนี่ย มันก็จะต้องทำงานต่อเนื่องได้ 10 วันนะครับ ในกรณีที่ไม่มีแดดเลย แล้วก็ในเวอร์ชันนี้เนี่ยผมจะให้มันเชื่อมต่อกับ Wi-Fi นะครับ เพราะว่าผมเอามาที่บ้านและก็เชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่บ้านไปนะครับ แล้วก็ค่าทุกอย่างเนี่ยก็ส่งเข้ามาที่ Home Assistant นะครับ เพื่อเอาไว้ดูข้อมูลแล้วก็บันทึกต่างๆ ก็เข้า Home Assistant ได้ครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือกันน้ำแล้วก็กันความชื้นนะครับ ไม่ให้ความชื้นเนี่ยมันเข้ามาที่ตัวบอร์ด MCU เด็ดขาดนะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันก็อาจจะเกิดสนิมขึ้นมาได้นะครับ ส่วนเซ็นเซอร์ที่ผมจะนำมาใช้งานเนี่ยผมก็จะเอามาใช้จากโปรเจกต์เก่านะครับ ตัวเซ็นเซอร์อุณหภูมิความชื้นเนี่ยก็จะใช้เป็น DHT 22 นะครับ ซึ่งก็สามารถใช้งานได้โอเคนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีตัวนี้ผมแนะนำเป็น BMP 280 นะครับของ Bosch ซึ่งตัวนั้นอ่ะจะประหยัดพลังงานกว่าแล้วก็แม่นยำกว่านะครับ ส่วนการวัดฝุ่นละอองขนาดเล็กเนี่ยผมก็จะใช้เป็นเซ็นเซอร์ PMS 3003 นะครับ ซึ่งตัวนี้สามารถวัดได้ทั้ง PM1 PM 2.5 แล้วก็ PM10 นะครับ ถัดมาก็คือเรื่องของบอร์ด MCU สำเร็จรูปที่ผมจะนำมาใช้งาน ก็ตัวนี้แหละครับเป็นตัวสำคัญเลยสำหรับการประมวลผลแล้วก็ทำทุกอย่างนะครับ ก็ผมเลือกใช้เป็นบอร์ด TTGO T18 นะครับ ซึ่งตัวนี้ใช้ MCU หลักเป็น ESP32 นะครับ ซึ่งข้อดีของ ESP32 ก็คือมันมีโหมด Deep Sleep นะครับทำให้ใช้พลังงานต่ำมากๆ แล้วก็ได้รับความนิยมกับแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ เช่น Arduino IDE อะไรพวกนี้ก็สามารถใช้งานร่วมกันได้ครับ มันมีไลบรารีให้ใช้งานเยอะเลย แล้วก็ข้อสำคัญที่ผมเลือกใช้บอร์ดตัวนี้นะครับ ก็คือมันออกแบบมาให้ใช้พลังงานต่ำมากๆนะครับ แล้วก็ใช้งานกับแบตเตอรี่ได้นะครับ แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีวงจรแปลงไฟจากแบตเตอรี่ในตัว แล้วก็มีวงจรวัดกระแสไฟจากแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ก็คือสะดวกมากๆเลยบอร์ดตัวนี้เหมาะสำหรับงานที่ใช้แบตเตอรี่นะครับ แต่ว่าก็มีส่วนประกอบเพิ่มเติมที่เดี๋ยวผมจะต้องใส่เข้าไปนะครับ อย่างแรกเลยก็คือจะเป็นโมดูลชาร์จไฟจาก solar cell นะครับ ซึ่งตัวบอร์ด TTGO เนี่ยมันสามารถชาร์จไฟผ่าน USB ได้นะครับ แต่ว่ามันไม่ดีเท่ากับตัว ชาร์จแบตเตอรี่แบบ solar cell แบบแยกนะครับ ซึ่งตัวชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้เป็นบอร์ด CM3791 นะครับ ใช้กับ solar cell 6 โวลต์ ซึ่งบอร์ดตัวนี้มันเป็นบอร์ด MPPT นะครับทำให้สามารถชาร์จพลังงานจาก solar cell ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็ loss หรือว่าพลังงานสูญเสียที่เราจะต้องชาร์จเข้าแบตเตอรี่เนี่ยมันก็จะค่อนข้างจะน้อยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะเพิ่มเข้าไปนะครับ ก็คือวงจรเปิดปิดเซนเซอร์ วัดฝุ่น PM 2.5 นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใช้เป็นวงจรทรานซิสเตอร์ง่ายๆนะครับ ใช้เป็นทรานซิสเตอร์ BC 337กับ resistor 330 โอห์มแค่นั้นนะครับ การเชื่อมต่อวงจรก็เป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถเอาไปต่อได้ตามนี้เลยนะครับ ดูในส่วนของ Hardware ไปแล้วเดี๋ยวมาดูในส่วนของซอฟต์แวร์กันบ้างนะครับ ก็การเขียนซอฟต์แวร์เนี่ยที่ผมเห็นว่ามันน่าจะเหมาะกับโปรเจกต์เนี้ยก็จะมีด้วยกัน 2 แบบนะครับ อย่างแรกเลยก็คือใช้เฟิร์มแวร์ ESP Home ครับ ซึ่ง ESP Home เนี่ยมันจะเขียนง่ายนะครับ เพราะว่าใช้ภาษา YAML ซึ่งสั้นแล้วก็กระชับกว่า แล้วก็ตัว ESP Home เนี่ยมันรองรับเซ็นเซอร์หลาย ๆ ตัวอยู่แล้วนะครับ เราไม่จำเป็นต้องลงอะไรเพิ่มเลย เราจะใช้อะไรก็สามารถเรียกใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ ESP Home เนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับ Home Assistant ได้อย่างง่ายดายนะครับ เพราะว่า Home Assistant เนี่ยก็ตอนนี้ก็เป็นเจ้าของ ESP Home แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการทำงานร่วมกันเนี่ยมันจะง่ายมากนะครับ แล้วก็การเขียนอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือการเขียนด้วย Arduino Platform นะครับ ซึ่งอันเนี้ยจะต้องเขียนด้วยภาษา C C++ นะครับ คนที่ไม่เคยเขียนเนี่ยก็อาจจะงงหรือว่าไม่เข้าใจได้นะครับ ว่ามันเขียนยังไง เพราะว่าเราต้องไปเรียนพวกการเขียนภาษา C C++ มาก่อนนะครับ ถึงจะเขียนได้ แล้วตัว Arduino Platform เนี่ยถ้าเราจะใช้เซ็นเซอร์ตัวไหนจะใช้อะไรเนี่ยเราก็จะต้องไปลง library เพิ่มนะครับ มันไม่มีในตัวมาให้เลย ก็อันนี้ผมก็ต้องไปลงเซ็นเซอร์วัดฝุ่นนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ DHT นะครับเพื่อใช้งาน แล้วก็เนื่องจากผมจะเชื่อมตัว weather station ตัวนี้เข้ากับ Home Assistant ผมก็ไปเจอ library ตัวหนึ่งนะครับ ที่มันสามารถเชื่อมระบบตัวนี้เข้ากับ Home Assistant ได้เลยนะครับ สรุปสั้นๆนะครับ ข้อดีของ ESP Home ก็คือสามารถเขียนได้ง่ายกว่านะครับ แล้วก็เร็วกว่ามาก ส่วนสำหรับ Arduino เนี่ยก็คือมันสามารถควบคุมได้มากกว่านะครับ ตามใจเราเลย แต่ว่าในโปรเจกต์นี้ผมเลือกใช้เป็น Arduino Platform นะครับ เพราะว่าผมต้องการที่จะควบคุมได้มากกว่านะครับ เนื่องจากผมใช้พลังงานจากแบตเตอรี่นะ ผมก็เลยต้องการจะเซฟพลังงานแล้วก็ควบคุมทุกอย่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็น flowchart คร่าวๆนะครับของระบบ ซึ่งเนี่ยแหละครับเป็นสาเหตุที่ทำไมผมจะต้องเลือกใช้ Arduino แล้วก็ภาษา C++ แทน อย่างแรกเลยเนี่ยพอเปิดเครื่องมาแล้วเนี่ยผมอยากให้มันเช็คก่อนเลยนะครับว่าแบตเนี่ยมันเพียงพอต่อการทำงานหรือเปล่านะครับ ถ้าแบตมันหมดเนี่ยก็คือให้หลับเป็นนานๆนะครับ แล้วค่อยตื่นมาเช็คแบตใหม่แบบนี้ แต่ว่าถ้าแบตพอเนี่ยก็ให้อ่านค่าจากเซนเซอร์นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยทำการต่อ Wi-Fi แล้วก็ส่งข้อมูลไปที่ Home Assistant นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้ตัวระบบเนี่ย Deep Sleep นะครับ หรือว่าหลับไปแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ตื่นขึ้นมาใหม่ แล้วก็ทำอย่างนี้ไปวนไปเรื่อยๆนะครับ ความซับซ้อนที่ผมคิดว่า ESP Home มันทำไม่ได้ก็คือว่า ตัว ESP Home เนี่ยเวลาที่มันบูตขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับมันจะต่อ Wi-Fi เป็นอันดับแรกนะครับซึ่งผมไม่อยากให้มันต่อ Wi-Fi เป็นอันดับแรกนะครับผมอยากให้มันต่อสุดท้ายเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าการอ่านค่าจากเซ็นเซอร์เนี่ยมันใช้ระยะเวลาประมาณ30วินาทีครับก่อนหน้านั้นเนี่ยผมไม่อยากให้มันต่อ Wi-Fi รอไว้แล้วผมอยากให้มันต่อแค่ตอนที่จะส่งข้อมูลเท่านั้นนะครับมันจะได้เป็นการ save แบตเตอรี่อย่างที่สุดนะครับไม่ให้มันใช้พลังงานเปลืองแล้วก็ตรงนี้ก็เช่นกันนะครับที่เช็คว่าแบตพอไหมถ้าเป็น ESP Home เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าตื่นมาเนี่ยมันจะต่อ Wi-Fi เป็นอันดับแรกเลยนะครับ ซึ่งผมว่าไม่อยากให้มันต่อนะครับถ้าแบตไม่พอก็คือหลับต่อไปเลยไม่ต้องทำงานอะไรทั้งนั้นนะครับด้วยสาเหตุเหล่านี้ผมก็เลยเลือกใช้ Arduino กับ C++ ในการเขียนโปรเจกต์นี้แทนนะครับ source code ทั้งหลายเนี่ยก็สามารถไปดูได้ในลิงก์ในคำบรรยายข้างล่างเลยนะครับผมใส่ไว้หมดแล้วนะครับ หลังจาก plan แล้วก็เขียนซอฟต์แวร์เสร็จเนี่ยผมก็ได้ทำการทดสอบนะครับโดย solar cell ที่ผมจะใช้เนี่ยก็จะเป็น solar cell 6 โวลต์ 6 วัตต์นะครับร่วมกับแบตเตอรี่แบบ 18650 1 ก้อน สำหรับการใช้พลังงานนะครับในช่วง Sleep Mode หรือว่า Deep Sleep เนี่ยมันก็จะกินไฟอยู่ที่ประมาณ 150 ไมโครแอมป์นะครับซึ่งการ Sleep แต่ละทีเนี่ยมันจะหลับไป 5 นาทีนะครับพอครบ 5 นาทีเนี่ยมันก็จะตื่นมาทำงานซึ่งตอนที่มันทำงานเนี่ยมันจะกินกระแสอยู่ที่ 150 มิลลิแอมป์นะครับการทำงานเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วมันก็จะทำงานประมาณ 35 วินาทีนะครับแล้วก็เข้าสู่โหมด Deep Sleep แล้วก็วนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ พอเสร็จแล้วผมก็ลองคำนวณดูในเว็บไซต์นะครับว่ามันสามารถ run ได้กี่วันนะครับซึ่งผลก็ปรากฏว่ามัน run ได้ประมาณ 7 วันนะครับแล้วผมก็ลองทดสอบดูจริงๆแล้ว แบต1ก้อน 18650 เนี่ยมันอยู่ได้ประมาณ 1 อาทิตย์นะครับต่อการทำงานประมาณนี้ถ้าอยากจะได้นานกว่านี้เนี่ยก็ต้องไปเพิ่มเวลาที่ sleep นะครับ แต่ว่าอีกวิธีหนึ่งในการแก้ปัญหานี้ก็คือเดี๋ยวผมจะเพิ่มแบตเตอรี่เข้าไปนะครับเป็นการใช้งาน 18650 2 ก้อนแทนนะครับก็จะอยู่ได้ประมาณ 2 อาทิตย์นะครับหรือว่า 14 วันก็เกิน 10 วันตามที่ผมตั้งใจไว้นะครับ ส่วนการชาร์จ solar cell เนี่ยผมก็ลองเอามาทดสอบดูนะครับตัว solar cell ตัวนี้มันก็จ่ายไฟได้ประมาณ 5 โวลต์นะครับออกมาที่ประมาณ 0.84 แอมป์ก็จะประมาณ 3.8 3.9 วัตต์อะไรประมาณนี้นะครับก็ถ้ามีแดดแรงๆวันหนึ่งนะครับภายในช่วงเวลา 14 วัน แบตมันก็จะกลับมาเต็มเหมือนเดิมแล้วก็สามารถอยู่ได้ 14 วันอีกครั้งนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงอ่ะผมคิดว่ามันคงเป็นไปไม่ได้นะครับที่มันจะไม่มีแดดเลยตลอด 14 วันอะไรประมาณนี้ อย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งอ่ะผมว่าแดดมันจะต้องออกสักวันหนึ่งบ้างแหละ โอเคต่อไปก็ได้เวลามาประกอบกันนะครับผมจะใช้เป็นกล่องกันน้ำ2กล่องนะครับโดยกล่องด้านล่างเนี่ยจะเป็นกล่องที่ซีลไม่ให้อากาศเข้าเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของ MCU แล้วก็พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับส่วนกล่องด้านบนเนี่ยก็จะเป็นกล่องที่อากาศสามารถเข้าได้นะครับสาเหตุที่ต้องแยกกันเนี่ยก็เพราะว่าผมไม่อยากให้ความชื้นเนี่ยมันเข้าไปที่ตัวบอร์ด MCU นะครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะขึ้นสนิมได้หลังจากนั้นเดี๋ยวผมก็จะถอดตัวรังถ่าน 18650 ที่เป็น 1 ก้อนด้านหลังบอร์ดตัวเนี้ยแล้วก็จะต่อมาเป็นรังถ่านแบบ2ก้อนแทนนะครับ ผมลองเอารางฐานวางไว้ข้างล่างแล้วก็เอา MCU เนี่ยแปะไว้ข้างบนแผ่น PCB นะครับแล้วก็ลองปิดฝาดูโอ้โหปิดได้พอดีอย่างกับเกิดมาคู่กันเลยครับ เสร็จแล้วผมก็ทำการบัดกรีแล้วก็เชื่อมต่ออุปกรณ์เข้าด้วยกันครับ พอต่อวงจรเสร็จเดี๋ยวทีนี้ก็มาทำตัวกล่องกันบ้างครับก็เดี๋ยวผมเริ่มจากการเจาะรูตามกล่องต่างๆนะครับเพื่อให้อากาศเนี่ยมันสามารถเข้าไปที่เซ็นเซอร์ได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะเอา2กล่องเชื่อมด้วยกันนะครับโดยผมได้ปริ้นตัวพลาสติกนะครับสำหรับเว้นระยะห่างระหว่างกล่อง2กล่องพอเสร็จแล้วผมก็ติดยึดกันด้วยซิลิโคนเนี่ยแหละครับ ซึ่งตรงไหนที่อากาศมันจะรั่วเข้ามาได้เนี่ยผมก็ซีลด้วยซิลิโคนทุกที่เลยนะครับให้มันแน่นเลยแต่เนี่ยแหละครับเรียกได้ว่าเป็นข้อผิดพลาดใหญ่หลวงของโปรเจกต์นี้เลยก็ได้ถ้าอยากรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในตอนสุดท้ายเนี่ยก็เดี๋ยวดูไปให้จบนะครับเดี๋ยวผมจะบอกตอนสุดท้าย แล้วก็กล่องกันน้ำยี่ห้อนี้นะครับถึงเขาจะบอกว่ามันเป็นกล่องกันน้ำแต่มันไม่กันความชื้นนะครับอากาศมันสามารถเข้าได้ก็อย่างที่เห็นนะครับมันมีแค่ตัวซีลยางอันเล็กๆอันนึงเอง ผมก็เลยทำการบีบซิลิโคนเข้าไปที่ขอบนะครับเอาให้แน่นเลยนะครับให้อากาศเข้าไม่ได้เลยและวิธีที่จะทำให้สามารถแกะฝาออกมาได้นะครับก็ให้ทำการทาน้ำยาล้างจานไปที่ขอบนะครับตัวซิลิโคนมันก็จะไม่ติดแล้วสามารถแกะได้ แล้วตัวช่องสำหรับระบายอากาศข้างบนผมก็จะติดตะแกรงไว้นะครับเพื่อป้องกันแมลงมันเข้ามาทำรังในกล่องเซ็นเซอร์ของเราครับ หลังจากนั้นผมก็จะทำการทดสอบแล้วก็อัปโหลดโปรแกรมไปที่ตัวบอร์ด ประกอบทุกอย่างให้เข้าที่ พอตัวบอร์ดทำงานมันก็จะส่งค่าเข้า Home Assistant อัตโนมัติเลยครับ ส่วนในฝั่งของ Home Assistant ก็จะเจอกับ Weather Station ตัวนี้โดยอัตโนมัติเลยผ่านระบบ MQTT Discovery นะครับมันก็จะขึ้นมาโดยอัตโนมัติตรงนี้เลย ทีนี้ใครจะเอาค่าตรงนี้ไปทำอะไรก็ได้แล้วครับจะเอาไปใส่ UI หรือว่าจะเอาไปเก็บใน Database อะไรเนี่ยก็สามารถใช้งานได้เลยครับ หลังจากนั้นผมก็ทำการปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วตรงข้างๆที่มันเป็นช่องอากาศเนี่ยผมก็คิดว่าน้ำมันอาจจะไหลเข้าไปได้นะครับผมก็เลยไป 3D ปริ้นตัวกันน้ำสาดเข้ามานะครับแล้วก็แปะไปข้างๆแบบนี้เลย แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายผมแปะตัวยึด cable tie ไปเพื่อที่จะสามารถยึดกับพวกเสาหรืออะไรแบบนี้ได้นะครับ โอเคครับตอนนี้ทุกอย่างก็เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับพร้อมที่จะไปติดตั้ง สำหรับสถานที่ติดตั้งเนี่ยผมก็จะติดตั้งไว้ที่ระเบียงบ้านผมนะครับ ก็ง่ายๆเลยเดี๋ยวผมก็จะเอา cable tie เนี่ยมัดติดกับเสาไว้นะครับ ส่วน solar cell ก็วางไว้บริเวณที่มีแดดเพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยครับ วันรุ่งขึ้นหลังจากเมื่อคืนฝนตกผมก็ไปเช็ค weather station ผมดูนะครับว่ามันน้ำเข้าหรือเปล่าแล้วผมก็เจอในสิ่งที่ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นนะครับก็คือทุกอย่างในกล่องเนี่ยมันเกิดสนิมขึ้น มันเป็นไปได้ยังไงทั้งที่ผมก็ซีลกันน้ำไว้ทุกจุดแล้วภายในหนึ่งคืนถึงแม้น้ำมันจะเข้ามันก็ไม่น่าจะเละขนาดนี้ ผมก็มานั่งคิดดูนะครับแล้วผมก็ระลึกชาติได้ว่าซิลิโคนที่ผมใช้อ่ะมันเป็นซิลิโคนแบบกรดอะซิติก ใช่ครับผมก็ประกอบมันเข้าไปเลยโดยที่ไม่รอให้ซิลิโคนมันเซ็ตตัวแล้วก็แห้งดีก่อนเพราะว่าซิลิโคนแบบมีกรดเนี่ยตอนที่มันอยู่ในระหว่างการแห้งอ่ะมันจะระเหยกรดอะซิติกออกมานะครับซึ่งมีกลิ่นเหม็นแล้วก็มีฤทธิ์กัดกร่อนโลหะ ทางที่ดีเนี่ยผมควรจะใช้ซิลิโคนที่มันเป็นแบบไร้กรดนะครับมันจะได้ไม่กัดโลหะพวกนี้พังผมก็เลยต้องแก้ไขด้วยการขัดพวกสนิมออกแล้วก็ล้างด้วยน้ำมันอเนกประสงค์ทั้งหมดเลยนะครับ หลังจากที่ทำความสะอาดเสร็จมันก็ดีขึ้นแหละแต่ถามว่าจะทนเหมือนเก่าไหมอันนี้ผมก็ไม่สามารถตอบได้ หวังว่าทุกๆคนที่ดูคลิปนี้ก็จะไม่พลาดอะไรแบบนี้เหมือนผมนะครับ โอเค ผ่านไป2สัปดาห์หลังจากที่ผมทำความสะอาดแล้วก็ติดตั้งใหม่เสร็จนะครับค่าที่บันทึกได้ต่างๆจากเซนเซอร์เนี่ยผมก็เอามาเข้า Grafana Dashboard นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกราฟอุณหภูมิความชื้นอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ว่าตรงแบตเตอรี่ตรงนี้เปิดมาประมาณ2อาทิตย์เนี่ยแบตยังไม่ต่ำกว่า 85% เลยครับซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ก็เกือบเต็มนะทั้งๆที่ช่วงนี้ก็เมฆเยอะฝนตกก็แทบทุกวันนะครับผมก็เลยคิดว่าจริงๆอ่ะใช้แบต18650ก้อนเดียวก็น่าจะพอแล้ว นอกจากการดูข้อมูลผ่าน Grafana แล้วก็ตัว Home Assistant ที่เป็นหน้าเว็บไซต์นะครับ ค่าที่เป็น Real Time จากเซ็นเซอร์ตอนนั้นเนี่ยผมก็เอาไปแสดงผลบนหน้าจอ e-paper display ที่ผมเคยทำคลิปสอนไปแล้วนะครับก็ถ้าใครสนใจก็สามารถไปดูได้ซึ่งอันนี้เป็นประโยชน์ต่อคนที่บ้านมากเลยนะครับไม่ต้องเปิดแอปไม่ต้องเปิดโทรศัพท์อะไรก็สามารถทราบข้อมูลได้เลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ รายละเอียดโปรเจกต์ทั้งหลายเนี่ยถ้าใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะใส่ไว้ใน description ข้างล่างให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ